เหมือนพ่อบ้านคนนั้นรู้ตัวนั่งทำไม้บองนายไว้ใต้ตูดหันกลับมาหวดพี่เชษฐ์พี่เชษฐ์เอาแขนรับปึ้ง
อ่าฮะ
ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยชักสองตัวเสร็จผมก็วิ่งเข้าไปแทงเลยแทงทีแรกเขานี่ปั้ง
เขาเขาที่ไทยโคงนะ
อ่าอ่าเนี่ยมือขวาแทงก็ปั้งมือมือซ้ายแทงเขานี่ปึ้ง
คอด้วย
อ่ามันก็เอียงไง
อือฮึ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
มันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ก็
ตีเราจนต้องมีคำตอบออกมาให้ได้
ตอบของผมก็คือเขาปล่อยไว้แล้วครับเขาให้ผมไว้
อันนั้นคือหมึกอ่ะแล้วเข็มอ่ะเข็มมาจากไหน
ครับ เข็มก็ ทำเอง
พอตีปึ้งพอ
ของผมครับผมผมผมรับเองครับผมรับเอง
อ่ะพอตีทีปึ้ง
รับเองครับผมรับเองจริงครับ
มึงเอามาจากไหน
ผมรับเองครับไม่มีไหลผมครับไม่มีไหลื
อ มอ่ะ
ปุ๊บเสร็จก็โดนตีตวนแล้วก็พี่ปุ้มเจนเซ่นเขาก็เกงคดีปล้นเหมือนกัน หรือว่าจะให้เรียกว่าโจรสะพานลอย
อ๋อโจรสะพานลอยอ่ะโซโลคดีนี่
อ๋อครับผม ครับครับอ่าพี่ปุ้มเนี่ยเขาเป็นคู่คดีกับตั้มคองมอน
อืม
เขาก็โดนตีตวนเส้นใหญ่มาคือว่าคดีพวกนี้มันเป็นคดีความรุนแรง
ครับผม
เข้ามาจะต้องตีตวนมาฝึกความผิดอยู่ก็ฝึกความผิดอยู่ด้วยกันผมก็ไปไปตีเขาอีกทั้งทั้งที่ใส่ตวนอยู่สี่ข้อ
อ่าฮะ อ้าวแล้วเนื่องจากสาเหตุอะไรถึงไม่ตีเขา
สาเหตุคือผมไม่ขอไฟมันยืมต่อยา
ครับ
แล้วแล้วผมตีตวนตวนตวนหยดน้ำสี่ข้อคือคือว่าถ้าถ้าเดินก็เดินอยู่เงี้ย
อ่าฮะอ๋อสี่โอ้ยตัวหยดน้ำช่วงเดินก็เดินเหมือนเป็ดไปเลยแบบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม ครับครับครับผม
อ่าแล้วไงต่อครับ
ปึ๊บเสร็จมึงเก่ามึงขอไฟกูต่อยาผมก็ฟังมันแป๊บหนึ่งครับครับครับแล้วผมก็เดินไป
โอ้ยมาถามเราอย่างนี้ไม่ได้ดูตัวเราเลยนะ
ผม อ่าอ่าแต่คือว่าในใจผมรู้คิดแล้วว่าเดี๋ยวถ้ามึงไปนั่งตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอน
อ่าเอาละทีนี้
<laughs> ผมก็แบบเอาแป๊บเหล็กอะแป๊บเหล็กตันอะมันก็นั่งอยู่เงี้ยมันก็มองผมเนี่ยแหละผมเดินไปตวนเคร่ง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 
อืม ก็ได้ยินเสียงตัวเราด้วย
อ่าผมก็แกล้งเดินเลยไปนิดนึงผมเล่นเข้านี่เลย
โอ้โห
ผมเล่นเข้านี่เลยหวดแบบ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะกี่ที
สามสี่ทีครับ
สามสี่ทีเลยเหรอหัวอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จมันก็มันก็หงายหงายหงายไปเงี้ยหงายไปเสร็จก็เลือดเลือดเสร็จผมก็มอบเพราะมัน มันอยู่ตรงช่วงไอ้เนี่ยช่วงทางลงกระไดตรงหลังบล็อกแดนหกอ่ะ
อืมด้านหลังถูกไหมโหแล้วเป็นไงแล้วคนคนนั้นเป็นไง
อ่าครับ ครับ ก็ออกโรงพยาบาลนอกครับ
ออกโรงพยาบาลนอกเลยเหรอเพราะว่าแป๊บเหล็กอะนะแล้วเราไปมอบ
ครับ ครับ มอบ
เจ้าหน้าที่ว่าไง
ไม่ใช่คือว่าผมยืนมอบเลยผชรมันวิ่งมาล็อกอยู่แล้วครับ
อ๋อหลังจากตีเสร็จนะ
ครับ
คืนนั้นก็นอนคัก
อ่านอนชักอยู่ครับ
ชักเลยใช่ไหม
ครับก็ตีผมชุดใหญ่เหมือนเดิมแต่งานนั้นมันเยอะจัดผมก็เลยขอติด
อืม มีขอติดด้วยตอนนั้นเพราะว่ามันโดนเยอะมาก
ได้ครับ โดนเยอะเขาจะตีผมหมดหกหลอหกหกโหลแล้วใช้กองอ่ะลองลองสมศักดิ์เมฆสีทองนายเก่าอ่ะเขาบอกว่ามึงหลายรอบไปนะเขาตีผมอ่ะพ่อครับผมรับได้ในเมื่อผมเนี่ยผมทำไปแล้วผมก็ต้องรับได้เขาตีผมได้แค่สองโหลฝ่าเนี่ย
หกสารลูกหก อ่าแล้วตอนแรกบอกรับได้
มันไม่ได้จริงๆอะพี่ผม
เอาพอตีไปสองโหลแล้วทำไง
คือว่าคือว่าขนาดผมเป็นงานนะเวลาเขาตีอ่ะ
อืม
เขาจะเหวี่ยงกองเสร็จแล้วผมก็ต้องเป็นงานแบบว่า
อ่าฮะ
ไหลตามไม้บึ้ม
อืม
บึ้มมันยังไม่เคยเบาขนาดผมโดนแค่สองโหลฝ่าเงี้ย
อ่าฮะ
และกองลูกขนาดเนี้ยทำไมรู้ป่ะพี่
อ่าฮะ
พ่อครับผมขอพ่อผมผมไม่ไหวแล้วครับที่เหลือผมขอติดไว้ก่อนแล้วกันครับอย่างเงี้ยผมพูดผมพูดตรงๆนี้เลย
อืม <laughs> ไม่ไหวจริงนะ
แต่ก็ต้องไปมอบเขานะครับ
อืมอ๋อแต่คือว่า
ต้องมอบ
ติดแล้วต้องต้องมา
ติดต้องมอบคือว่าคือว่าจะมาจ่ายวันละสามทีสี่ทีอะไรก็แต่แต่ต้องมอบ
ต้องมาจ่าย อ๋อ
คือว่ามอบไปครบ
มองไปครบด้วยนะ
อ่าถ้าถ้ามอบไม่ครบปุ๊บถ้ามึงมีเรื่องคราวหน้ามึงโดนหนักอีก
ครบเข้าไปอีกอืม
ทบเข้าไปอีก ก็คือว่าต้องไปมอบวันละทีสองทีแต่แต่คือว่าต้องมอบครับ
แล้วครบไหม
ก็ครบ
โอ้โห
จบที่แดนหกก็ย้ายไปแดนสองพร้อมกับพี่ปุ้มปุ้มเจนเซ่นเนี่ย
อืม ตอนนั้นก่อนย้ายไปได้สองเราตัดสินยัง
ตัดสินแล้วครับ
ตัดสินมาทั้งหมด
สิบเอ็ดปีครับ
พอสิ้นคำพิพากษาสิบเอ็ดไอ้ยกมาเท่าไหร่ทั้งหมดยกมาก่อนยกยกศาลตัดสินยก
คือว่าคือว่าผมคือว่าผมอยู่ในบัลลังก์เนี่ยคือว่าศาลขอไอ้แบบผมยื่นไงถือตัวเนี่ยศาลขอพิพากษาจำเลยที่หนึ่งโทษจำคุกยี่สิบสองปีเนื่องจากจำเลยรับสารภาพเหลือสิบเอ็ดปีผมเคยติดแต่ศาลเยาวชนเนี่ยไม่เคยติดคุกใหญ่อะ
นะฮะ ครับ อ่าฮะ นะฮะ ครับ อืม
ตัวผมแทบหลุดมืออะ
พอได้ยินตัวเลขแล้วพอรู้แล้วว่าเรารับโทษสิบเอ็ดปีความคิดเราตอนนั้นเป็นไงฮะ
ก็คือ ท้อเสียใจครับคือแบบคิดมากอะแต่คือว่าเราก็ต้องรับได้ครับพี่ ก็จากแดนหกไปแดนสองตอนนั้นพี่ปุ้มก็ตีตวนอยู่ผมก็ตีตวนย้ายแดนข้ามไปพร้อมกันอ่ะคือว่าอยู่พี่ปุ้มอะคือว่าพี่ปุ้มเขาใช้อะไรผมก็ทำหมด
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเขาแบบว่าผมรักเขาเหมือนพี่อะแล้วก็มีที่แดนสองก็ไปเตะหน้าเขา
มีสาเหตุสาเหตุมาจากอะไร
มัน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  มันด่ามารดาผมอะครับพี่เฮียแม่งตายไอ้สัตว์มองหน้ากูเงี้ยอยู่ดีมาด่าผมเงี้ยผมยังไม่ทันมองหน้าเลยเงี้ยผมก็งงผมก็แบบเก่าผมก็ไม่เถียงไม่เถียงนี่ในใจแบบเดินเนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงนั่งไม่ระวังเมื่อไหร่มึงเจอกูนะฮะ
เออ ไม่เถียง อืม
ผมก็เตะเตะทั้งตัวเลยข้อตวนห่วงเตะเขานะปั้งหลับกลางอากาศแล้วผมก็เอาโก้
อืม นะฮะโก้เป็นโก้แก้วอ่า
โก้น้ำพริกเผาอ่ะทุบทุบซ้ำนั่งทุบเงี้ย นั่งทุบอยู่ในห้องเนี่ย
อืม
เช้ามาก็เกมผบแดนสองก็จับผมไปผมใส่ตวนอยู่แล้วนะแต่มีโซ่ลิงอีกมาผูกผมไว้อย่างนั้นน่ะอาทิตย์หนึ่งไม่ให้เดินไปไหนเลยผูกอยู่กับเสาอะคือว่าอาทิตย์หนึ่งมึงจะเดินไปไหนไม่ได้มึงก็ต้องนั่งอยู่แค่ตรงเนี้ยคือว่าเขาเขาล่ามตวนผมไว้อะล่ามล่ามโซ่ลิงอะแล้วก็
อืม อืม อ๋อ ผูกกับอะไร อืม นะฮะ ก็คือว่าเรื่องราวเนี่ยที่ที่พูดมาเนี่ยมันเกิดบนห้องใช่ไหมที่ที่เราทำเขาใช่ไหมฮะ
ครับครับครับบนห้องครับ
อยู่ห้องเดียวกัน
ห้องขัง ห้องเดียวกันครับ
อืม
ก็ไอ้เรื่องอื่นผมยอมได้แต่ถ้าด่าแม่ผมผมผมจะไปยอมได้ไงพี่โค
โอ้ยอย่าว่าตาพี่ก็ยอมไม่ได้หรอกด่าแม่อย่างงี้
โอ้โห ปุ๊บเสร็จย้ายสมุทรสงครามย้ายล็อกระบาย
ก็คือมี ล็อกย้ายมาถ
ครับลอกูย้ายระบาดไปสมุทรสงครามครับ
กไหมฮะ หนึ่งในนั้นก็มีเราด้วย
ครับผม
ไปที่เรือนจำสมุทรสงคราม
ครับผม
เอาล่ะย้ายไปทั้งหมดกี่คนวันนั้น
ย้ายล็อกละห้าสิบคนครับพี่
ครับเป็นไงฮะวันแรกลงไป
ไม่รู้จักใครแต่คือว่าก็มีคนเข้ามาทัก
ตอนนั้นรอยทรงรอยสักเรามียัง
มีครับมีแค่นี้
อ๋อก็ที่บอกว่าที่เกมสักก็เกมเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับแล้วก็มีมังกรพันแขนได้มาจากสันเด็กตัวแต่แต่แทงไม่สวยแล้วครับ
อ๋อ อืม
เนี่ยมังกรสันเด็กผมก็ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์มันแทงเกตผมย้อนอยู่หน่อยปุ๊บเสร็จก็ก็มีคนเข้ามาทักเยอะครับที่สมุทรสงครามว่าก่อนผมไม่เคยมีรอยสักหน้าผมขาวคือว่าแบบว่าตัวเล็กๆอยู่ครับพี่
อืม อ่าฮะ
แต่ตอนนี้มีวันหนึ่งอะเดียผมไม่ก่อเหตุขึ้นเลยพี่
ก็คือว่าระยะเวลาห่างกันไหมที่เราลง
ไม่นานแล้ว
รถวันแรก
สามสี่วันเองครับพี่
สามสี่วันเองเหรอ
ครับก็ปุ๊บเสร็จก็มัน
แล้วเราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปอยู่กับใครเจอเพื่อนไหมหรือว่าเราอยู่กันเกาะกลุ่มในห้าสิบคน
อยู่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 เกาะกลุ่มแค่ห้าสิบคนครับคือว่าไม่รู้จักใครอ่ะก็คืออยู่ไปไม่นานสามสี่วันผมก็ไปก่อปัญหาคือว่าไม่ไม่ตั้งใจที่จะก่อหรอกพี่คือว่าแค่เดินเข้าไปถามเฉยๆชนวนเหตุก็คือมันมีที่สมุทรสงครามเนี่ยมันมันเป็นเวทีดนตรีผมก็ไปนั่งมองคนนี้เล่นกีตาร์แต่ไอ้นั่นน่ะมันนั่งอยู่เยื้องๆข้างหลังคนเล่นกีตาร์ผมก็นั่งมองกีตาร์แต่ผมเหล่ไปเห็นสายตาเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าว่ามันเป็นขาใหญ่สมุทรสงคราม
อืม อืมชนวนเหตุเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย ครับ อืม
ครับบ้านนะครับครับเล่นจำอ่ะผมผมก็มองกีตาร์ว่ามันมองหน้าผมมันจ้องแบบว่าไม่เลิกอ่ะถามแม่งเลยดีกว่า
ครับ ครับ อืม
ว่ามองอะไร ผมก็เดินเข้าไปถามว่าพี่มองหน้าผมมีอะไรปะครับ
เอาละ
ไม่มีอะไรครับ
อ
ผมก็เลยบือกอ๋อครับพี่
ม แล้วไป
ผมก็เดินหันหลังปุ๊บทำไมรู้ป่ะ
ยังไงฮะ
กระโดดต่อยหัวผมเลย
โอ้โห
โอ้โห ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้เป็นมวยนะแบบว่าช่วงจังหวะป้องกันตัว
อืมสัญชาตญาณ
ผมก็หันกลับไปเสร็จ หันกลับไปเสร็จสับศอกกันปั้งมันก็ไปเงี้ยหลับกลางอากาศไปเลย
อื ม
หลับกลางอากาศเลยปุ๊บเสร็จ
ทีเดียวหลับเลย
แล้วไม่จบเท่านั้นครับคีย์บอร์ดอ่ะพอมันหลับไปคีย์บอร์ดดนตรีอ่ะ
คือเขากำลังเล่นเล่นเล่นกันอยู่นะ
คีย์บอร์ดอ่ะคีย์บอร์ดเดี๋ยวกดอ่ะผมฟาดซะหักครึ่งเลย
อืม อืม โอ้โห
ฟาดเสร็จตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ถีบยันเข้าไปในกองอ่ะแต่พี่ไม่ใช่ไปถามหนูโพดำไปถามหนูโพดำดูเลย
ฮะ อ๋อคือคือหนูเห็นหนูโพดำก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ถีบ ครับ ครับครับครับ
แล้วถีบเข้าไปในกองคือกองชุดอะนะ
ครับย่ำเสร็จแล้วก็นี้พวกเพื่อนคุกสมุทรสงครามไม่รู้ว่าคงจะเป็นขาใหญ่โดนอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้มันลุมผมเรือนจำเลยเรือนจำทั้งหมดมีแปดร้อยกว่าคนเนี่ยพวกฝั่งธนนี่มีอยู่ราวสองร้อยอ่ะ
อืม ครับ
ไม่มีใครเข้ามาช่วยผมเลยปล่อยให้ผมยืนซดยืนใส่ของมันอยู่คนเดียวยืนจนแบบว่าหัวเหอผมบวมมันเลยมันก็ต้องบวมเลยพี่โอ้โหสภาพนั้นพึ่งออกจากรังก็คือว่าคือว่าคือคือว่าใจจริงเลยไม่ได้พูดแบบฮานะผมก็จะวิ่งอะแต่หาทางออกไม่เจอ
เห็นว่าเรา แต่คือว่าเขามา
ผมจะหาทางวิ่งหาทางออกไม่เจอมันแน่นจัดผมก็เลยยืนซดเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าจะสดหรือว่ากูคือว่าจะไม่ใช่ว่าแบบว่า
ใช่ใช่คือว่าสัญชาตญาณแบบหมาจนตอกอะพี่เออคือ
อืมอืมแต่คือมันไปไหนไม่ได้
ครับหน้าหน้ารู้สึกว่าจะบวมตรงนี้แต่ทำไมรู้ป่ะพี่
อืม อืม
ทั้งทั้งที่ผมโดนลุมนะผมโดนตีตวนเส้นสมอเรืออายเลยโซ่โซ่เส้นใหญ่อะไรเนี้ย
อืม
หกข้อแบบว่าผมเดินไปไหนผมต้องไปแบบเนี้ย หกข้อเส้นใหญ่คือแบบพี่เห็นเหล็กเส้นไหมไอ้ฟาร์มกลมเหล็กเส้นธรรมดาไม่จะเท่านิ้วกลางเนี่ยแต่เหล็กกลมที่ผมโดนใส่เนี่ยมันมันกลมขนาดเนี้ย
โอ้โห
แล้วก็ห่วงใหญ่ขนาดเนี้ยผมไปไหนไม่เป็นเลยนอน
เท่าโซ่สมอเลยนะ
อ่านอนจริงๆครับไม่โกหก
ใช่ไหม คนสี่ห้าร้อยคนเข้ามารุมคนคนเดียวคนที่ผิดคือเรา
ครับ ครับ ครับ
จับใส่ตวน
ครับก็คือว่าผมคิดในใจก็คือว่าจะเป็นคุกบ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคือว่านายเข้าข้างนักโทษ
อือฮึ หรือว่ามันก็คิดได้สองแง่คือเราก็คิดว่าเราเป็นคนไปหาเรื่องเขาก่อนหรือเปล่า
ครับ ความหมายผมก็อย่างนั้นนะพี่คือเขาก็ต้องฟังคนของเขาอยู่แล้วแต่ที่ไหนได้เขาก็โดดต่อยผมก่อน
แต่ก็ฟังไม่ อืม
โดนตีตวนเสร็จผมก็เดินไม่ได้ผมก็นอนอยู่หลังการศึกษาทุกวัน
แล้วได้ถามเขาไหมว่าอ้าวแล้วผมโดนคนเดียวเหรอความจริงแล้วต้อง
ถามครับถามถามเมื่อก่อนเอที่นั่นเขาเรียกหมวดที่ที่สมุทรสงครามเขาเรียกนายว่าหมวดอ่า
เจ้าหน้าที่เป็นหมวด
เรียกว่าหมวดเนี่ยหมวดเนี่ยผมผมโดนเขาลุมไหมเนี่ยจะมาตีตวนผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
อืม
ผมงงนะเนี่ยเออไม่ต้องพูดมากหรอกกูให้มึงตีมึงก็ต้องตีมันเขาพูดอย่างเงี้ยนะ
อืม
กูให้มึงตีมึงก็ต้องตีและให้คนที่ตีตวนนะทำไมรู้ป่ะพี่เมื่อก่อนมันไม่มีเหล็กหนีบเนี่ย
ไอ้เหล็กที่หนีบตัวนะ
อ่าใช้ค้อนตีอ่ะ
โอ้โห
และไอ้คนที่ตีให้ผมมันเพื่อนซีกับไอ้คนที่ผมต่อยอ่ะ
โอ้โห
ผมก็คิดในใจถ้าถ้ามันตีกระตุ่มผมมาแก้แค้นผมเดินไม่ได้เลยกระตุ่มแตก
อ่านึกภาพนะคือข้อเท้าเนี่ยอ่ะแล้วตวนถูกไหมเหล็กกลมๆอ่ะห่วงเอาเขาเรียกว่าห่วงใช่ไหม
อ่า ครับ ห่วงห่วงห่วงเขาห่วงของตวนครับ
ก็คือว่าตีให้มันเพื่อนแนบแน่สนิทอ่าให้มันขี่กันถูกไหม
อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
แล้วถ้าก็แกล้งตีพลาดโดนขาเราอ่ะ
ก็เรียบร้อยครับ
ฟรีอีก
ฟรีอีกพิการฟรีอีก
โอ้โห อืมอืม
ครับถ้าถ้าเป็นผมผมตีเลย
ใช่ไหมแล้วก็ต้องเอาเพื่อนเราใช่ไหมมึงทำเพื่อนกูอ่ะถูกไหม
จริง ใช่ใช่ถ้าเป็นผมเออจริงแต่คือว่ามันไม่ทำผมก็ผมไม่รู้ทำไมปุ๊บเสร็จ
อืม ก็รอดไป
แต่เนี้ยหมวดต่องเขาเดินมาเห็นผมทุกวันเฮ้ยไอ้หนุ่มหมวดสงสารเองว่ะเดี๋ยวหมวดเขียนเสนอค่อยๆเปลี่ยนตัวเองดีกว่าก็ใส่อยู่นานนะครับคือว่าเปลี่ยนจากเส้นใหญ่สุดมาเป็นเส้นเล็กอีกนิดเส้นเล็กอีกนิดเส้นเล็กอีกนิดจนถอดครับผม
เออ เออ อืม
พอถอดเสร็จก็มีเรื่องอีกครับ
ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงมีเรื่องอีก
ราวๆสามสี่เดือนครับเกิดเหตุมาจากฉายาเอี่ยวมือกระดูกหรือว่าเอี่ยวฝั่งธนจรัญสามสิบห้าเรื่องเวรยามที่สมุทรสงครามเนี่ยเขาจะเข้าเวรกันคนละสองชั่วโมงนะครับเอี่ยวมือกระดูกฝั่งธนกับผชลเจ้าถิ่น
ก็คือว่าเอี่ยวเนี่ยเป็นเพื่อนฝั่งบ้านเราถูกไหมแล้วเราก็อยู่ในห้องนั้นด้วยอืม
ครับผม ครับก็คือว่าเอี่ยวมือกระดูกเนี่ยเวรยามอ่ะเขาจะเข้าคนละสองชั่วโมง
ครับ
แต่เอี่ยวมือกระดูกเนี่ยไม่ยอมเข้าเช้ามาผชลเจ้าถิ่นเนี่ยที่เป็นหัวหน้าห้องอ่ะเขาก็มาถามเอี่ยวมือกระดูกว่าเฮ้ยเอี่ยวทำไม เมื่อคืนแกไม่ยอมเข้าเวรวะและเอี่ยวมือกระดูกก็บอกว่ากูไม่เข้ามึงจะมีอะไรเปล่าแต่เนี้ยก็ไปเคลียร์ตรงโรงเลี้ยงปุ๊บเสร็จพอพูดแค่นี้ก็คือใส่กันเลยต่อยกันตัวตัวก่อนครับตอนแรกมันมีพวกเจ้าถิ่นน่ะมามาลุมเอี่ยวมือกระดูกผมกับเจวุฒเขาเรียกกันเจวุฒสามเล่แต่คือว่าชื่อวุฒวิ่งเข้าไปช่วย
อืม อืม
ก็คือว่าตอนนี้ใส่กันเลยกับเจ้าถิ่นครับผมพวกเจ้าถิ่นก็เข้ามาอีกพวกผมก็ฝั่งธนก็เข้ามาอีกแต่พี่เชื่อไหมว่าเจ้าถิ่นเนี่ยหกร้อยฝ่าแต่ฝั่งธนนี่มีสิบหกคน
ครับผม โอ้โห หกร้อยกับสิบหกคน
มีตั้มพาเราฝั่งทนตั้มพาเราหมูซ่าบกน
อืม
จะมีหนูโพดำด้วยมั้งก็ใส่กับเจ้าถิ่นยับเลยใส่กันอยู่
กับหกร้อยคน
ครับคือว่า
อ่ะในในในมาฟังมุมของตาก่อนโดนในในเหตุการณ์วันนั้น
ในมุมของผมก็ โดนครับโดนเยอะเหมือนกันแต่คือว่าไม่มีการใช้เหล็กมีแต่การใช้กันแต่ไม้ก็หวดกันอยู่พักก็คือว่าผมก็โดนนะครับไล่ตีกันมาเรื่อยเลยตีกันมาเรื่อยผ่านผ่านหน้ากองงานอวน
ก็ล่นเราถอยถอยถอยมาเรื่อยถูกไหมฮะ
ครับก็ตีตีกันถอยไปเรื่อยก็พวกผมก็ต้องถอยแล้วแต่คือว่าตีสวนนะครับเข้าไปตรงสนามกลางที่มีรั้วล้อมรอบตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็ใส่กันอยู่ข้างในอ่ะหวดกันเละเทะไปหมด
โอ้โหเราสิบหกคน
ครับก็
อยู่กับหกร้อยเหมือนเดิม
ก็ต่างคนต่างโดนไม่ไม่ใช่ว่าผมจะเก่งกาจไม่โดนอะไรนะแต่คือว่าผมก็โดนเกือบสะง่องเหมือนกันแต่คือว่าก็ยังสู้อยู่ครับก็คือแบบ
ครับ นะฮะ แล้วสู้เขาได้ยังไงอ่ะหกร้อยล้อมสิบหกคน
ก็มันก็เหมือนกับพวกหมาจนตอกอะครับ
อืมไม่สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย
ก็คือ ไม่ไม่สู้ไม่สู้ก็โดนเขาตีอย่างเดียว
สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายถูกไหม
ครับ พวกผมก็โดนสลบไปคนหนึ่งก็คือหน่องตัวลายสักพักเดียวก็หวอก็ปั่น
หวอเรือนจำนะ
อ่าใช่ใช่หวอคือว่าหวอสมัยก่อนน่ะเรือนจำเก่าๆก็จะใช้ปั่นเป็นเป็นเครื่องปั่นไฟ
อ๋อปั่นไฟเครื่องปั่นไฟสมัยก่อนเลยนะ
อ่า ว้าวว้าวอะไรเงี้ยถ้าหวอไอ้ดีมจะปั่นว้าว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 
อ่าฮะ
แต่นี่พอปั่นแล้วหวอดังยังไงรู้ป่ะ ว้าว ว้าว
อืม
ว้าว
อืม
นายเรือนจำหมวดศิลาเรียกหมวดศิลาเขาก็มากระทืบพวกผม
ปอง อืม
แล้วเขาบอกว่าไงรู้ป่ะพี่
ครับ
แหมพวกมึงเนี่ยเด็กกรุงเทพนะไอ้ห่ามาก่อจลาจลความวุ่นวายยกพวกตีกันหวอเรือนจำนี้พวกมึงไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้ปั่นมายี่สิบกว่าปีนะ
โอ้โห รู้เลยทำไม
รู้
ทำไมปั่นว่องว่องดีนะยังหมุนไปได้นะอืม
เออครับ เออครับครับ ก็
<laughs> มึงยังดีนะหมุนมีเสียง
ก็งานนั้นก็งานสุดท้ายแล้วก็ย้าย เขาบินครับผมเรือนจำ
โอ้ เรือนจำเขาบินตอนนั้นปีปีอะไรฮะเข้าเรือนจำเขาบิน
ครับ ครับครับ สี่แปดครับ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเข้าไปแดนแรกอยู่แดน
ครับผม ห้าครับ
แล้วตะไปกับใครครับ
ผมที่ผมไปลงกันก็มี
เข้าไปกี่คนเข้าไปกี่คน
สามคนครับ
สามคนนะรวมทั้งตะด้วย
ครับปึ๊บ
คนอื่นก็ไปแดนอื่นไป
อ่าครับก็อยู่กันปกติไม่มีอะไรแล้วก็
ครับ เข้าไปแดนห้าแล้วเจอใครไหมเจอแถวบ้านเจอเพื่อน
เรื่อง ก็เจอครับเจอเจอพวกแบบเพื่อนเก่าๆที่ว่าอยู่เรือนจำนู้นเรือนจำนี้มาเจอกันนะครับอ่าอยู่พิเศษทนด้วยกันอะไรเงี้ยก็
อ๋อ อืม
ก็อยู่สบายครับแต่คือตอนแรกมันคุกคุกมันเพิ่งเปิดใหม่ตอนราวๆปีสี่เจ็ดสี่แปดมันก็ยังไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่แต่พอมาเริ่มสี่เก้านี่เริ่มวุ่นวายแล้ว
ครับ อ๋อ เอาละก็จะบอกว่าเราอยู่
ตอนแรกผมอยู่แดนห้าแล้วผมโดนย้ายแดนก่อนเรื่องมันก็เกิดขึ้นจากว่าผมโดนย้ายแดนจากแดนห้าไปแดนเจ็ดนี่ก็คือว่าไม่ไม่ทะเลาะกันนักโทษนะครับ
เพราะว่า ครับ
คือผมเล่นบอลอยู่ผมกินไดสิบไปนี่มันก็จะเกิดอาการตัวใหญ่
มึนเมาตัวใหญ่แล้วยานักรบ
ครับก็คือแบบว่า ผบแดนเนี่ยเขาเรียกกันว่าเกิร์ฟผบก็เดินมาทางผมเขาบอกเฮ้ยหน้าลาย
อ๋อตอนนั้นคือเราหน้าลายแล้วถูกไหม
อ่ะ <coughs> ตอนอยู่เขาผมแท่งผมสักที่สมุทรสงครามนะ
อ๋อคือสั่งตั้งแต่ที่สมุทรสงครามแล้ว
แต่คือว่ายังไม่เต็มหน้านะครับคือว่าสักแค่ครึ่งนี้ครึ่งเดียว
อ่ะครึ่งไหนก่อน
ครึ่งนี้
อืมครึ่งนี้
กับหน้าผากครึ่งเดียวกับหน้าผาก
อ๋อก็คือว่ามีแค่ตรงนี้
ครับปึ๊บเสร็จ
ก็คือเหลือแก้มซีกซ้าย
ครับอาสื่อแก้ม
ไอ้ซีกขวาเหลือแก้มซีกขวาซีกหนึ่งนะนอกนั้นก็ไปหมดแล้วหน้าผกหน้าผากถูกไหมฮะอ่ะ
ครับผม ครับผมครับผม ครับผมครับแล้วก็ผบแดนผมเตะบอลอยู่
อืม ครับ
ก็เดินเข้ามาหาผมถามบอกเฮ้ยหน้าลายเวลาทำงานมาเตะบอลกันได้ไงวะช่วงช่วงสี่สี่โมงเช้าอะไรเงี้ย
ไม่มีพักเที่ยง โอ้ยังไม่พักเที่ยงด้วย
ปึ๊บเสร็จก็เดินมาด่าผมผมก็เมาผมบอกว่าแล้วผบทำไมผมอ่ะ
อืม
ผมก็จับลูกบอลอย่างเงี้ยครับจับแล้วโยนขึ้นแล้วก็เตะบอลมาใส่หน้าผบคือว่าความเมามันทำอะไรทุกอย่างครับ
โดนมาฮะ
ไม่โดนเฉียวเฉียวเสร็จปุ๊บผบแดนก็ก็ยังไม่ทำอะไรผมนะครับอืมผชลอมาเนี่ยมึงทำบันทึกมันย้ายแดนเลย
อืม
โดนอุ้มไปแดนเจ็ดเลยวันนั้น
ย้ายด่วนเลย
ย้ายด่วนเลย
ไปแดน
มึงทำเรื่องมันจับมันย้ายแดนมาย้ายไปแดนเจ็ด
อืมแดนเจ็ด
ก็ไม่มีอะไรก็จากแดนเจ็ดก็อยู่แดนเจ็ดแล้วก็
แดนเจ็ด
แล้วก็จำแนกกลับมาแดนห้าตอนนั้นย้ายเรื่องอะไรไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้แต่ย้ายจากแดนห้าไปแดนเก้าก็ไปอยู่กับพวกพิเชษใต้ครับผม
เริ่มมากันเยอะยังเขาบิน
เริ่มสี่เก้าแล้วยุคสี่เก้าเริ่มเริ่มตัวแรงๆเริ่มมาจับกลุ่มกันนะ
อ่าวิสิครับ อืม
ตัวเกๆที่ว่ามาจากเรือนจำนู้นเรือนจำนี้เขาจะจับมารวมกันที่เขาบิน
อ่า อ่าเพราะว่าเรือนจำเริ่มทำทำเสร็จแบบเต็มรูปแบบแล้วถูกไหมฮะก็เริ่มรับรองรับแบบว่าพวกเกเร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 
อ่าครับผมครับผมครับผม อ่าใช่พวกเกเรจะย้ายมารวมกันที่นี่หมด
เอาล่ะทีนี้
ไม่ว่าจะเป็นภาคเจ็ดภาคอะไรจะต้องมารวมที่นี่
อืม เอาล่ะอยู่นี่
คือว่าเนี่ยตอนตอนเราเราต้นปีสี่เก้าเนี่ยตัวเกเกเนี่ยจะเริ่มมารวมตัวกันที่เขาบิน
อืมแล้วก็จนมาอยู่ในยุคที่เราย้ายไปเจอกับพี่เชษใต้
ครับผม
พี่เชษใต้ตอนนั้นอยู่แดน
เก้าครับผม
เก้าทีนี้เป็นไงฮะพอเข้าไปเจอ
ก็ ก็บ้านบ้านฝั่ง
แล้วเราไปอยู่กับพี่เชษใต้ได้ไงเพราะว่าเรา
ก็ก็คือว่าบ้านบ้านฝั่งทนเนี่ยกับกับบ้านสุราษฎร์เนี่ยทำบ่อนผูกสัมปทานกันอยู่บ้านฝั่งทนทำวันนี้บ้านสุราษฎร์ทำวันนี้ทำหมุนเวียนกันอยู่คือว่าหารายได้อ่าอ่าบ้านผูกบ้านผูกคือว่าหารายได้เลยครับผมก็ขายของอยู่
ครับ อือฮึ เขาเรียกว่าบ้านผูกผูกกันอยู่ผูกกันอยู่อืม ครับ อืม
ผมก็มีรายได้ผมก็ขายของในอยู่ในบ่อนเนี่ยขายพวกขนมปังอะไรสิบบาทแต่เอาไปขายในบ่อนเป็นชิปอะไรยี่สิบก็นั่งขายมาเรื่อยก็มีมาอยู่วันหนึ่งบ่อนจะโดนปิดเด็กที่อื่นเนี่ย
อ๋อ
บ้านใหญ่เหมือนกัน
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะก็คือว่าพวกนักโทษจะมาปิดบ่อนจะมาปิดยึดเพื่อจะเอาบ่อนเนี่ยจะเอาสัมปทานเนี้ย
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ อ่าคือว่าจะพุ อ่าจะจะมายึดจะมายึดบ่อนบ้านสุราษฎร์กับบ้านฝั่งทนเนี่ยเพื่อที่จะไปกุมไว้เองพี่เชษเขายอมไม่ได้
อืม อืมนี่นะแล้วใคร
เพราะว่าพี่เชษเขาเป็นคนเปิดบ่อนนี้มาเขาก็ไม่ยอม
อืม
เขาผูกอยู่ฝั่งทน
ครับ
เขาบอกตะบ่อนเราจะโดนปิดไว้ไปกันไหนๆเราก็มาอยู่อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
ผมก็บอกไป ไปก็ไปพี่ผมก็เลยบอกเอี่ยวมือดูอะไปเหล็กคนละอันสองอันเนี่ยแทงแม่งเลยผมก็ไปกันสามคนแต่พวกมันพวกมันเต็มเลย
อืม ครับอ๋อก็ไป คือเดี๋ยวก่อนนะพี่เชษบอกเราแค่นี้แล้วก็ไปกันแค่นี้เลย
ครับ อ่าไปกันสามคนเลยคือว่าอยู่
ก็เท่ากับมีพี่เชษมีเรามีเอี่ยวถูกไหมอ่ะ
คือว่า อ่าครับครับครับคือว่าอยู่ตรงนั้นกันแค่สามคน
ครับ
คือว่าคนอื่นเขาแยกย้ายไปทำภารกิจกันหมด
อ๋อ
คือว่าพี่เชษเขามาถามแค่คนเต็มใจไปอ่ะ
อืม
บางทีถ้าเรามีเรื่องกันบ่อยเพื่อนมันก็อาจจะถามเราได้ว่ามึงไม่คิดจะถามกูมั่งอ่ะกูพร้อมที่จะมีเรื่องกับมึงไหมอะไรเงี้ยบางคนเขามีลูกเมียรออยู่นอกไงพี่ใช่ป่ะ
ก็เลยเลือกที่แบบอืม อืม
ผมก็เลยไปแค่สามคน
ครับ
ผมก็ฟ้าไอ้นี่พี่เชษใต้ เป็นเหล็กตัวยาวขนาดเนี้ย
เหล็กตัวยาวอย่างนี้เลยนะ
อ่าครับครับแล้วก็
โอ้โห
มันเป็นเกลียวคล้ายๆแบบว่าสว่านเนี่ย
เกลียวสว่านอ่า
อ่าแต่เป็นเหล็กตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเหล็กกลมอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าตัวใหญ่เหมือนเหมือนสว่านเจาะพื้นเลยแต่คือว่าไม่ไม่ถึงขนาดว่าใหญ่มาก
อ่า อ่าอ่า อ่าความยาวเราเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ว่าผมเนี่ยออกเป็นเหล็กเส้นตัวนี้เท่านิ้วกลางเนี่ยออกเป็นแหลมแบบว่าจากจากใหญ่ลงมาเล็กอะ
อ๋อเอาเหล็กเส้นเอาเหล็กเส้นมาออฟตรงนั้นอีกออฟตรงปลายมันเอาปลาย
และแล้วก็ออกและ อ่าออกออกออกตรงปลายเหล็กตัวใหญ่เนี่ย
อืม
ผมก็ส่งให้พี่เชษฐ์อ่ะพี่เชษฐ์เอานี้ไป
โอ้โห
ผมก็พกกันกรรไกรตัดหนังสองตัวไอเอี่ยวก็หยิบเหล็กมัน
อืม
ไอเอี่ยวมันเป็นเหล็กแบบว่าที่นั่นเขาฮิตเป็นเหล็กเส้นตัวเท่านิ้วกลางเนี่ย
ครับ
แต่พอรับไปปุ๊บมันจะเป็นแบนเป็นแบนคล้ายๆสองคม
อืม อืมเหมือนเสือซ่อนเล็บเงี้ย
แต่ปลายไม่แหลมนะพี่แต่ปลายไม่แหลมนะปลายเป็นหัวมนอย่างเงี้ยโอ้โหเข้าแบบ
อือฮึ อืมมันเสือซ่อนเล็บไงถูกไหม
เข้าแบบฟึบฟึบฟึบเลยแบบ
อือหือ
เอี่ยวไป
มันดูดเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงกัน
อืม
ไอ้นั่นนั่งดูมวยอยู่คนคนเนี้ย
อ่า
ดั้งเดิมผมก็ไม่รู้จักหรอก
คนที่บอกว่าจะมาฮุบสัมปทานบ่อนเราเนี่ยนะอืม
อ่าใช่แต่แต่คือว่าเขาเป็นพ่อบ้านใหญ่ของอีกบ้านหนึ่งความใหญ่ของตัวเขาอะกล้ามหน้าอกอะจากคนธรรมดาแค่นี้แต่กล้ามหน้าอกเขาออกมาอย่างเงี้ย
แบบนี้ อุ้ยแบบพวกที่เล่นเอ่อที่เล่นเพาะกล้ามอะไรอย่างนี้เลยนะถูกไหม
อ่าแบบว่า อืมเออใช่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 
เออ
แล้วก็กล้ามท้องเนี่ยแปดลูกใหญ่ๆ
ขึ้นให้เห็นเห็นเลย
เห็นเห็นเลย ปุ๊บเสร็จผมไม่รู้จักคือว่าวันนั้นผมนั่งอยู่หน้าตู้ล็อกเกอร์
อือฮึ
คนคนนี้ใส่เสื้อทหารมาที่ว่าเป็นพ่อบ้านใหญ่พ่อบ้านเนี้ย
อือฮึ
คนธรรมดาเนี่ยกระดุมเสื้อทหารนะพี่ว่าเหนียวป่ะแต่บุคคลคนเนี้ยเขาชื่อพี่เจี๊ยบนายแดนเก้าเนี่ยเขาบอกเฮ้ยยุคนี้เขาห้ามมึงใส่เสื้อทหารแล้วมึงใส่ทำไมวะ
ครับ เออ
มึงรีบถอดออกเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้นี่มันห้ามอ่ะมันจับเสื้อทหารน่ะแล้วมันกระชากทีเดียวอ่ะปั้งกระดุมหลุดหมดเลยทุกเม็ดเนี่ย
ครับ เฮ้ย
แล้วมันก็แล้วมันก็ถอดเสื้อเสร็จ
อืม
แล้วมันก็จับไฟเนี่ยเอาไฟแช็กเผาต่อหน้านายอ่ะ
เผาเสื้อทหารเนี่ยนะ
อ่าต่อหน้านายผมก็โอ้โหคิดในใจแล้วไอ้นี่มันทำไมขนาดนี้วะ แต่ผมยังไม่รู้จักจนมาถึงวันที่พี่เชษใต้เนี่ยพาพวกผมไปแทงมันเนี่ย
อืม ครับอ่ะเอาละพอถึงจุดวันเกิดเหตุ
อ่า อ่าปุ๊บเสร็จอ่าครับพอแจกเหล็กอะไรกันเสร็จอ่าสามคนนะปุ๊บเสร็จก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดินไปเลยใต้ตึกไอ้นี่เขานั่งดูมวยอยู่พี่เชษไปถึงไอ้เหล็กตัวใหญ่ที่ผมส่งให้อ่ะพี่เชษใต้ก็พวกผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเดินเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเดินขึ้นมาเสร็จพี่เชษทักเหล็กตัวนั้นออกมาปุ๊บเสร็จปั้ง
ขอแบบละเอียดเลยนะ อือฮึ พี่เชษเดินมา อืม
ขนาดมันโดนขนาดเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องทะลุหัวแล้วเหล็กตัวใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยก็คือว่าอย่างน้อยอ่ะก็ต้องไอ้ไอ้ตรงช่วงที่ออกอ่ะมันเป็นเหล็กถูกไหมเหล็กเส้นถูกไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
อย่างน้อยมันก็ต้องเข้าอ่ะพูดถึง
ก็เข้าครับแต่คือว่าเป็นเป็นแค่ยางบอล
โอ้โห
เป็นแค่เลือดซิปทั้งๆที่กระหม่อมน่าจะทะลุเพราะพี่เชษใต้กดเต็มที่เลย
เต็มแรงเลยไหม
เต็มแรงเลยและคนนั้นคนนั้นพ่อบ้านคนนั้นเหมือนพ่อบ้านคนนั้นรู้ตัวนั่งทำไม้บองนายไว้ใต้ตูดหันกลับมาหวดพี่เชษพี่เชษเอาแขนรับปึ้ง
อ่าฮะ
ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยชักสองตัวเสร็จผมก็วิ่งเข้าไปแทงเลยแทงทีแรกเขานี่ปั้ง
เขาเขาที่ไทยโครงนะ
อ่าอ่าแบบมือขวาแทงก็ปั้งมือมือซ้ายแทงเขานี่ปึ้ง
คอด้วย
อ่ามันก็เอียงไง
อือฮึ
เอียงเสร็จมันก็ต่อยผมต่อยโดนหน้าผมก็ปั้งผมก็
อืม ก็ไม่วิ่งด้วยนะเขาก็ไม่วิ่งนะอืม
ไม่วิ่งมันมันยังสู้ผมก็กระเด็นปั้งไอเอี่ยวก็วิ่งเข้ามาแทงเข้านี่ก่อนเลยหน้าอก
อืม อืม หน้าอก
ปึ้ง ปึ้งปึ้งแล้วมันก็ถอยมันเสียหลักพวกผมก็เข้าไปจ้วงเลย
อืมอืม อืม
ปังปังแล้วตอนนี้นายก็ประกาศแต่กล้องมันเห็นคือว่าเขาเขาบินนี่กล้องรอบแดนรอบเรือนจำไปหมดเลย
อืม อ่าเพราะว่าตอนนั้นเขาเริ่มปรับคุกใหม่ถูกไหมล่ะเออก็คือว่ามีลำโพงด้วย
ครับครับครับคือว่า คือว่ากล้องเนี่ยสามารถที่ว่าจะซูมมาเนี่ยเห็นลูกตาดำเราเลยว่า
อืม
ว่าเราทำอะไรอยู่มั่ง
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้พอกล้องซูมปุ๊บนายก็ประกาศเลยเฮ้ยพวกมึงหยุดนะถ้าพวกมึงไม่หยุดนะเดี๋ยวเจอกันหนักเลยกูเนี่ยก็เลยต้องหยุดไอ้คนคนนี้มันก็ยังไม่เป็นไรมันเดินไปถึงหน้าประตูแดนแล้วมันก็ล้ม
จำได้ไหมในการที่เราด้วยเอี่ยวด้วยเนี่ยทั้งหมดกี่รู
อ่า เกือบยี่สิบรูครับ
โอ้โหแต่ยังยังยังพาร่างตัวเองเนี่ยเดินไปหน้าแดน
ยังเดินได้อีกอ่าครับ ครับคือว่าเห็นเห็นพวกเพื่อนผมบอกว่ามันเป็นเป็นแค่รอยแบบว่าปูดปูดเลือดคั่งอ่ะคงไม่ถึงไส้หรอกเพราะกล้ามเขาใหญ่เหลือเกินจากการสันนิษฐานที่ผมบอกพี่ไปอ่ะ
โอ
เป็นเป็นแค่รอยเลือดคั่งอ่ะ
้ อ่าอ่าอ่าที่ไปล้มตรงหน้าแดนแล้วไงต่ออืม
อ่า ล้มหน้าแดนเสร็จก็ออกโรงพยาบาลนอก
ครับ
พอออกโรงพยาบาลนอกไปเสร็จออกไปแค่วันเดียวคือว่าออกออกเย็นนี้แล้วก็ไปวันหนึ่งแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งกลับมา
ครับ ก็ไปคืนนึงไปนอนคืนนึงกลับมาเช้า
อ่าอ่าอ่า มาอยู่พอบอแล้วพวกผมผมพิเชษใต้องค์เอี่ยวอะไรเงี้ย
อ่า
ขังอยู่บนซอย
ครับ
และซอยซอยมันเป็นมุ้งลวดแบบเนี้ยสามารถเกาะมองเห็นพอบอได้อะ
อ่าเป็นเป็น เป็นมุ้งลวดกันยุงอะนะอ่า
อ่า แล้วทำไมรู้ป่ะพี่ห้องผมเสือกเสือกอยู่ข้างพอบอพอดีเลย
อืม
ไอคนที่โดนแทงเนี่ยพี่เชื่อไหมถ้าถ้าเป็นคนธรรมดามันต้องเดินไม่ได้หยอดยาข้าวต้มแล้ว
ครับ โอ้ยตายแล้วผมยังไงก็ตายพูดถึงจะโดนดอกนี้นะแต่ไม่ไม่ล่วงก็ไม่ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ากะโหลกกับคนเรามันหนาแต่ถ้าแบบตรงนี้ดิที่ที่เข้าเข้าเข้าไปเกือบยี่สิบรูนะที่พูด
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่างน้อยก็ต้องสาหัสนอนอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันอ่ะ
ใช่ครับผมแต่ทำไมรู้ป่ะ
เออฮะ
ออกโรงพยาบาลนอนคืนเดียวกลับมาพอบอยืนเบ่งพลังใส่พวกผมอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงตายเดี๋ยวพวกมึงตายเดี๋ยวพวกมึงตาย
อืมก็ซึ่งเขามองเห็นเราอยู่ไหมอยู่ในซอยคือถ้าเป็นคนอื่นก็ต้อง
เห็นเห็นอ่า โอ้โหถ้าถ้าเป็นคนอื่น
อ๋อ เดินหรือว่าไปงานก็ต้องรถเข็น
ยังยังต่ำมีแน่สองอาทิตย์
ไม่งั้นก็ต้องรถเข็นกลับมาถูกไหม
ใช่ใช่
แต่คนนี้มาถึงเบ่งโชว์
เบ่งเลยแบบว่าพันพันผ้ามาพันผ้าก๊อซผืนใหญ่ๆอ่ะเบ่งโชว์แล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่แล้วผลสุดท้ายก็ตายนะตอนนั้น
แล้วทำ อ่าฮะ อืม จากสาเหตุที่เราทำมะ
ไม่ใช่ครับ
จากเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะไม่ตายไม่เสียชีวิต
ครับครับไม่ตายไม่ตายแต่คือว่าผลสุดท้ายก็คือว่าบุคคลคนเนี้ยที่ว่าเป็นหัวใหญ่หรือหัวเรือใหญ่บ้านเนี้ยเขาไปโดนตีเป็นอัมพาต
อ่ะ นะฮะ ผลจากการโดนที่โดนโดนตีไม่รู้ว่าจากใครตีก็แล้วแต่โดนเขาโดนตีใช่ไหมหลังจากเหตุการณ์นี้ใช่ไหมโดนตีไปจนอัมพาตเลยเหรอ
ครับ ครับผมโดนตี ครับผม ครับเป็นอัมพาตครึ่งซีกครับ
เป็นอัมพาตแล้วก็ไปรักษาที่
ก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกแล้วก็ได้ข่าวว่านายทางเรือนจำเขามาเล่าผมฟังว่าชอบโวยวายอะไรเงี้ยครับก็ผลสุดท้ายก็คือว่าคือว่าโดนแบบจังๆไม่ตายก็คือว่าตายแบบง่ายๆผมก็งงไง
คือคือว่าที่พูดมาที่เล่ามาเนี่ยคือจะบอกว่าผมทำกันแทบตายอ่ะคือไม่เสียเขาไม่เสีย
ครับ คือว่าคงทน
เออ
โดนตีแล้วเป็นเป็นนอนอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเนี่ย
โอ้โห
ผลสุดท้ายไปไปตายเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับ
พูดง่ายๆว่าบทจะเสียก็เสียง่ายๆก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับคนที่ที่เรากล่าวถึงแล้วก็ที่เสียชีวิตไปนะต้องขอโทษที่ล่วงล้ำหรือเอามาพูดเพื่อประกอบในการเล่าเรื่องในในใน
ครับผม
อี พี นี้นะครับต้องขอโทษไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเป็น คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะต้องขอขอโทษนะครับแล้วหลังจากวันนั้นเราโดนทำโทษไหม
โดนทำโทษกักขังซอยครับเป็นเวลาสามเดือน
ครับ นี่นะพูดได้เต็มปากเลยว่าตะนะตาหน้าลายเนี่ยคือว่าเป็นคู่อดีพิเชษนะจริงๆแล้วคือมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในคุกเขาเรียกว่าคู่อดีกันเลยถูกไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
ต้องมีเอี่ยวอีกคนหนึ่ง
ครับ
อ่าทีนี้อ่ะก็คือว่าขังกันหมดเลยสามคน
ครับครับ หลังจากนั้นก็ลงมาอยู่ได้ราวเดือนหนึ่ง
บ่อนก็ยังเป็นของเราอยู่ของของของพิเชษอยู่อ๋อ
ไม่มีบ่อนแล้วครับคือว่ายุบเยิบหมดแล้วครับคือว่าลงมาเสร็จแล้วตอนนี้ <coughs> ทางแดนห้าทางแดนเจ็ดก็ประท้วงพวกผมตอนนั้นอยู่ฝั่งธนแดนเก้ากันอยู่กันทั้งหมดราวๆไม่น่าจะถึงสิบคนคือว่าเขาแยกห้องให้อยู่เลยห้องใหญ่อะคือว่าเขาแยกห้องในจังหวัดนี้จังหวัดนี้
อือ ครับ
แล้วตอนนี้แดนห้ากับแดนเจ็ดมาท้วงปุ๊บก็เขาก็เลยขับไล่พวกบ้านใหญ่เนี่ยมารวมแดนเก้าตอนนี้ผมว่าแดงเขาเขารู้ว่าพวกผมไม่ถูกกับบ้านนี้บ้านใหญ่เขาเอาพวกผมย้ายกลับไปแดนห้าอีกก็คือว่าเขาไม่อยากให้ปะทะกันอะไรเงี้ย
บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ เอาอุ้มของเราเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราอ่ะเหมือนเราเป็น
อ่าใช่อุ้มอุ้มบ้านฝั่งธนไปแดนห้า
เหมือนเราเป็นจำนวนน้อยไงสามารถที่จะย้ายง่ายๆไปแดนห้า
ครับ อ่าคืออ่าแล้วก็ไปมีมีเรื่องอีกไปมีเรื่องกันเรื่องบ่อนไฮโลอีกเพราะว่าส่วนมากคุกเขาบินเนี่ยอยู่ไม่กี่เรื่องครับคือเรื่องหนี้เรื่องบ่อนจะให้เต็มปากเต็มคำเลยก็ที่ว่าแทงกันตายบ่อยก็อาจจะเป็นเรื่องน้อง
ครับ
แต่ผมไม่สนใจนะครับเรื่องนี้ไม่ไม่ค่อยสนใจแต่คือว่าที่ผมมีเรื่องแดนห้าอีกทีเนี่ยก็คือว่าก่อนที่จะย้ายข้ามเรือนจำกลางราชบุรีคือว่ามีเรื่องกับบ้านใหญ่เหมือนกันเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดมาจากชื่อตั้มฉายาไนกี้อยู่บ้านอาจารย์เคก็ผมก็นั่งขายของอยู่ที่บ่อนขายขนมปังขายเอ็มกระทิงแดงอะไรเงี้ยอยู่ดีก็มีเกิดมีมีเกิดการโวยวายขึ้นว่าเฮ้ยไอ้ห่าใครยัดตังกูวะไปว่าร้อยหกสิบแม่งทำทำบุยบุยเลย
อืม ครับ อืม อ่าไม่รับผิดชอบ
ไอ้ห่าไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเงี้ย
คือเอาง่ายๆโวยเพราะว่าเงินเขาหาย
อ่าใช่เงินเขาละ
คนยักไป
<coughs> ครับผม
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ครับผมผมก็นั่งอยู่นะผมก็จับใจฟาร์มหมดแต่คนที่ยักไปเนี่ยอยู่ดีลุกขึ้นมาเตะถังขยะปั้งและไอ้คนที่ยักก็เดี๋ยวเพื่อนผมอ่ะมันก็แบบว่าทนไม่ไหวอ่ะมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอ่ะไม่พอใจมึงเตะคนเลยแบบไม่ต้องไปเตะหรอกถังขยะก็เกิดปัญหาขึ้นตอนนี้
อืม เออ อืมนั่นนะ
ต่างคนต่างไม่พอใจแล้ว
สิ้นสุดประโยคคำพูดนี้อืม
ใช่เดี๋ยวยกเจอเลยดีกว่าบ้านมึงกับบ้านกูเนี่ย
จากเป็นแผลคนเดียวสองคนถูกไหมระหว่างคนต่อคนนะ
<coughs> อ่าอ่า ใช่ใช่
ไปไปมาเป็นแผลบานปลายยันบ้านเป็นยกบ้านเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวมึงเจอกูเลยสัตว์ยกบ้านใส่กันเลยวันนี้ใส่กันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
อ่าฮะ
ครับก็ใส่กันยกบ้านใส่กันพวกผมก็ไปเตรียมลงเตรียมเหล็กเตรียมอะไร
อือฮึ
อาจารย์คงอาจารย์เคก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะไรเงี้ย
แล้วบ้านเราเนี่ยจำนวนประมาณกี่คนบ้านเขาจำนวนกี่คน
บ้านเขาก็อยู่ราวๆ
เปรียบๆแล้วอ่ะ
ร้อยฝ่า
อืมบ้านเราบ้านเราคือบ้านตะ
ร้อยฝ่า
ร้อยฝ่าเหมือนกันอืมก็คือสูสีอืมอ่ะ
สูสี คือแต่คือว่าบ้านฝั่งธน มีอยู่ราวแค่ห้าสิบคนห้าห้าสิบกว่าคนแต่คือว่าคือว่าผูกอยู่กับบ้านกรุงเทพ
อ้าว อ๋อก็คือบ้านกรุงเทพ
คือว่ากรุงเทพเหมือนกันคือว่าฝั่ง ฝั่งพระนครกับฝั่งธนอ่า
อ่าฮะก็คือบ้านกรุงเทพแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะจังหวัดอ่ะ
อ่าบ้านกรุงเทพอ่าครับก็ก็ปุ๊บเสร็จก็ยกปะทะกันเลยฝั่ง
อืมมีอาวุธด้วยนะอาวุธมือ
มีอาวุธฝั่งผมก็มีเล็กอนภาน
เล็กอันธพาลที่เสียชีวิตไปนะ
ใช่ครับก็พี่เล็กอนภานนี่ก็หัวหลักหน่อยพี่กุ้งพงษาตันศิริ
ครับ อืม
อาจารย์แค่นิดอังกอร์ที่เขาเรียกกันฉายาอังกอร์
อืม
ครับสี่คนหัวหลัก
ครับอ่าก็คือก็พูดอย่างนี้เลยก็เอาง่ายๆเลยเหตุการณ์วันนั้นอ่ะก็คือว่า
อ่า ครับคือว่า อ่า ฝั่งธนเป็นทัพหน้า
อ่าฝั่งธนเป็นทัพหน้า
อ่าครับ ครับ
ฝั่งพระนครอยู่ด้านหลังถูกไหมอืม
อ่าอ่าก็คือว่าตอนแรกยกไปใส่กันก็แทงกันรอบหนึ่ง ตอนแรกผมไม่ค่อยขึ้นผมพกเหล็กอยู่สองตัวไง
ครับ
ผมก็ตอนแรกผมก็วิ่งวิ่งไล่แทงอยู่เนี่ยพอพลอยต้นต้นนนทบุรีโดนแทงปากทะลุมา
ครับ ครับ อืมทะลุเลยฮะ
เฮ้ยตา ทะลุทะลุข้างในเนี่ยเฮ้ยตากูโดนแทงด้วยเนี่ยผมก็จับดูเพื่อนผมโดนแล้วเนี่ยแต่นี้ผมก็ขึ้นเลย
อืม อืม อืม
ถามถามใจตรงว่ากลัวโดนปิดไหมผมก็กลัวแต่คือว่าผมไม่ได้ระแวงอะไร
เออ ครับ
จะปิดก็ปิดเดี๋ยวผมไม่มีปัญญาสู้อยู่แล้ว
อืม
เราต่างถิ่นมาพี่
เออพูดได้ดีไว้จะปิดก็ปิดดิผมไม่มีปัญญาสู้อยู่แล้ว